หลังจากเกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดน่านนะคะ ส่งผลให้ในช่วงเช้าวันนี้ได้เกิดน้ำป่าไหลลงสู่ลำห้วยทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่มตำบลอวนอำเภอปัว บ้านกระแตตำบลงอบอำเภอทุ่งช้าง และบ้านห้วยโกนตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติอย่างฉับพลัน รวมกว่า 200 หลังคาเรือนค่ะ ระดับน้ำท่วมนะคะสูงตั้งแต่ 30 เซนติเมตรจนถึง 1 เมตร ซึ่งขณะนี้ทางหน่วยทหารในพื้นที่ทั้งจังหวัดทหารบกน่าน กองพันทหารม้าที่ 10 กองพันทหารม้าที่ 15 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 ก็ระดมกำลังพลค่ะ ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในเบื้องต้นแล้ว
ซึ่งทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ได้สนธิกำลังเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านเรือนของประชาชน ที่หมู่บ้านทุ่งป่าคาทั้ง 107 หลังคาเรือนนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเองนะครับก็ถูกกลุ่มประชาชนล้อมกรอบ จึงได้มีการประสานขอกำลังเสริมจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 เข้าไปช่วยตรวจสอบด้วย ก็พบว่าประชาชนจำนวน 39 รายเนี่ยแหละครับมีไม้สักเถื่อนซุกซ่อนไว้ในบ้าน รวมทั้งสิ้น 744 ท่อน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวเจ้าของบ้าน ส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ลาน้อย รวบรวมหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีครับ